สวัสดีค่ะ สุผู้สุคน มื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนะคะเนาะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น ลูกชิ้นจักเป็นหยังอ่ะพี่น้อง บิ๊กจัมโบ้หรือโบจัมบิ๊กก็บ่จัก นี่มาเด้อค่ะเด้อ บักใหญ่ <laughs> เสียงเพลงเขาพอดีพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ลูกชิ้นบักใหญ่ๆ เฮ็ดมื้อนั้นล่ะค่ะ มื้อนี้ เดี๋ยวเฮาสิมาเตรียมลวกเส้นหมี่กันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เฮาตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาตักน้ำในหม้อ น้ำซุปมันเดือดผุดๆ อยู่นี่ ใส่ไปในถ้วยก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ สวัสดีจ้า สุผู้สุคน นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเฮามา เรามาทำการปรุงนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่พริกป่น บ่ใส่หลายปานใดเด้อค่ะเด้อ ช้อนหนึ่งพอ เพราะว่าเฮาสิจิ้มด้วยกะปิ นี่ค่ะ กะปิ เฮาสิจิ้มด้วยอันนี้ มันก็สิบ่เห็นแหน่จักหน่อยนะจ๊ะเนาะ บ่ต้องเห็นดอก เห็นแต่ถ้วยก๋วยเตี๋ยวก็พอ <laughs> แล้วก็น้ำส้ม มันส้มคนกินส้มเด้อค่ะเด้อ ถ้าพวกก๋วยเตี๋ยวนี่สิออกส้มหวาน หวานส้ม ส้มหวานนะคะ กินนำกัน เอ้ย ถ้วยใหญ่คัก ความลงนี่คือสิคักเนาะ นี่ค่ะ เส้นหมี่ ผักบุ้ง ถั่วงอก กาคนหลายอย่างมันเหี่ย สะใจแต่ลูกชิ้นนะพี่น้องเอ้ย <laughs> มันหลายหลายเที่ยสิได้กินคนอยู่หั่น ซิมกันบาดนี้ แซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ สะใจบ่ลูกชิ้นข่อยพุ่นน่ะ ทำเองกับมือ ทำเองแซ่บเองพี่น้อง ลูกชิ้นเฮ็ดเองรับรองแซ่บ เอาว่าผู้ใดก็เฮ็ดแซ่บพี่น้อง ลูกชิ้น เฮาเฮ็ดเอง แซ่บ มาเด้อจ้าเด้อ เส้นหมี่ เป่ากัน กินไปฟังเพลงไปพี่น้อง ถึงว่ามาร้องเพลงให้ฟัง เออ ถั่วงอก เนี่ย ความอร่อย พุ่น ลูกชิ้น <laughs> ใหญ่ ใหญ่คักๆ ใหญ่อีหลีติ มีฮอดอันตูน ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ ลูกชิ้นลูกยักษ์ <laughs> ฮ้อนพี่น้อง มันบ่ได้ ต้องเป่า ตักออกจากหม้อ ฟดบัวๆ อยู่ เอา เอา มันกินแฮงเลอะเทอะ แซ่บคักนะวะ ลูกชิ้นนี่กินบ่ทันได้เลยพี่น้อง มันยังฮ้อนอยู่ กัดเข้าไปนี่แข้วเหี่ยเลย <laughs> ให้มัน ยินเสียงมันพี่น้อง กรอบ ความเด้งมันดังกวกเนาะ กินไปกินมาเลยบดเงียบเลย <laughs> เด้อ แซ่บแซ่บ อะไรคือลูกชิ้นข่อยเนี่ยพี่น้อง ใหญ่ถึงใจอีหลี ถ้วยใหญ่คักใหญ่แน่ เริ่มฮ้อนแล้ว เอ้า <laughs> ลืมเป็นหยังเลย คือบ่ถ่วงข่อยเนี่ย เตรียมมาหยังกะปิกับบักพริก คือบ่จิ้มมาติ <laughs> หัวเนาะ มันจั่งสิเบิดถ้วย <laughs> เดี๋ยวนึกจากหัวเจ้าของเนาะ จิ้มบ่อยๆ ก็บ่ได้ หน่วยเดียวมันก็เหลือเฟือแล้ว มันเผ็ด ไว้ต้นท้องกินเผ็ดหลาย การันตีเสียงกัดด้วยพี่น้อง กรอบคัก เริ่มเผ็ดเห็นบ่ เผ็ดเหงื่อแตกเลย แซ่บ มาเด้อจ้า มาเด้อ ผู้ใดทำกิน เว้าถึงเรื่องกินก๋วยเตี๋ยว สมัยแต่กี้ซื้อมากินกับข้าวคือแซ่บหลายนะพี่น้อง เคยกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ 2 บาท เกิดทันพอดี สมัยแต่กี้ 2 บาทหายากเด้อค่ะเด้อ บ่ได้กินง่ายๆ เด้อก๋วยเตี๋ยว 2 บาทแล้วก็มาขึ้นเป็น 5 บาท ที่เพิ่นขายในหมู่บ้านนะ หมู่บ้านสิมี แล้วแม่ค้าผู้หนึ่ง แม่เพิ่นก็เป็นอันหมู่กันนี่ล่ะ กับอันแม่ของหมู่ ขาย 2 บาทยังได้เซ็นเด้อ สมัยแต่กี้ <laughs> เงิน 2 บาทหายากอีหลี คนซุมื้อเงิน 2 บาทเหี่ยลงขี้ตมบ่กล้าเก็บเอา สมัยแต่กี้นี่หวาย บ่ให้เหี่ยเด้อ <laughs> สมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ แซ่บลูกชิ้น ไปเปิดประตูจ้ะพี่น้อง ฮ้อน บ่เปิดนี่เหื่อท่วมเลยล่ะ เดี๋ยวสิกินเบิดถ้วยนี่ เห็นบ่ เปิดปุ๊บก็เสียงหมา เสียงนก เสียง แซ่บ คันหิว คันหิวกินหยังก็แซ่บ กินข้าวกับไข่ต้มก็แซ่บคัก คันหิว จำบ่ได้แล้วล่ะว่าใส่ลูกชิ้นไปจักลูก ผู้ใดจำได้ นี่ล่ะ ฟังเสียงกัดเด้อ แซ่บโพดโพ ใหญ่บ่ใหญ่ กัดสามคำบ่เบิด สิอินกินอีกจักหน่วยก็ย้านเจ็บท้องแหม บักพริกแหม กินกันนะ หน่วยน้อยๆ ตาย ตาย มาแจกเนาะ จั่งใดคลิปนี้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ ที่ให้การรับชม แล้วก็ติดตามนำเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย